สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ก็ชื่อจิมมี่นะครับชื่อเล่นชื่อจิมมี่ครับก็มาเรียน ซ่อมนาฬิกาเพราะว่ามีความประสงค์อยากจะซ่อมนาฬิกาในคอลเลกชันของที่บ้านครับ
ครับ
ครับมาจากแม่สอดจังหวัดตากครับผม
แม่สองคนเหนือ
ครับผม
แล้วอันนี้พักยังไงเดินทางยังไง
ก็จริงๆมีบ้านอยู่กรุงเทพครับ
ครับ
เป็นบ้านที่พ่อซื้อไว้ก็ไปไปมาๆตอนนี้วันนี้วันแรกนั่งรถแท็กซี่มา
ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะขับรถมาน่าจะสะดวกกว่าครับ
มีพื้นฐานในการซ่อมนาฬิกาไหมครับ
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนฐานไม่เคยอะไร
ไม่เคย ไม่เคยครับ
อันนี้ก็คือเพิ่งมาเรียนวันแรก
ครับก็อยากจะจริงๆอยากจะเน้นเป็นพวกกลไกมากกว่า
ครับ เป็นพวกกลไกครับ
ครับแต่ว่า พวกคอร์สก็ศึกษาไว้บ้างก็ดีครับ
จริงๆเราโค้ดก็คือระบบกลไกเหมือนกัน
อ่าแล้วครับ
ใช่แค่ใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน
อ๋อครับ
แต่ข้างในก็กลไกเหมือนกัน automatic ทุกอย่าง
อ๋อครับ
ครับนี่ใส่นาฬิกาอะไรมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โนมอสครับ
อ๋อ ตัวนี้ขึ้นปกในหนังสือรายการที่ผมอ่านบ่อยมาก
อ๋อแล้วฮะ
น้องมอสใช่ จะเป็นคอลัมน์ เจอเจอคอลัมน์ของน้องมอสแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเรื่องจริงไม่เคยเห็น
อ๋อครับ
แบรนด์เป็นแบรนด์ที่ น้อยคนใส่นะ
ครับ
แต่ว่าได้รับความนิยมทวีปยุโรป
อ๋อครับครับ ก็ว่าจะเอาเรื่องนี้มาเป็นครูในการ
ครับ
สอบ หลังหมดคอร์สแรกนะครับ
อืมผมได้ข่าวว่าอะไรนะอยากซ่อมพลัง
หลังนี้
อะไร
ครับ
ทำไมถึงชอบแบรนด์ อะไรนี่
อันนั้นของของพ่อครับพ่อเขาซื้อไว้
อ๋อ
คิดว่าเขาเขาคงไม่ค่อยอยากจะเล่นตลาดปาเต็กอะไรพวกนี้แต่ปาเต็กแกก็มีนะ ครับแกก็
ครับ
แต่เป็นของร้านนี้ครับเหมือนเป็นเป็นถูกรสนิยมเขา
ถูกรสนิยม
ชอบ อ่าใช่
คืออะไรโชเน่ใช่ไหม อะไรชอก็คือเป็นแบรนด์เยอรมัน
ใช่ครับ
แต่ว่าโด่งดังมากระดับโลก
แบรนด์ ครับใช่ก็กลไกข้างในวิจิตรมากครับกลไกข้างในวิจิตรมากแต่ละรุ่น
อยากพูดซะอยาก อยากเห็นเรื่องจริง
<laughs> ครับผม
<laughs> เอาไว้
จริงๆจริงๆก็ก็มีเรือนที่อยากจะเอามาเป็นครูสำหรับผมเหมือนกันแต่ว่าเหมือนสอบถามทางแอดมินแล้วเขาว่าน่าจะเหมาะกับคอร์สสองมากกว่าก็คิดว่า หลังจากเรียนคอร์สแรกจบแล้วคอร์สสองค่อยเอาตัวเรือนนั้นมา เพราะจริงๆเรือนนั้นมันรอ service อยู่ด้วย
ครับผม
ครับ
อันนี้ชื่ออาจารย์ซัน แนะนำแนะนำตัวเลย
ครับสวัสดีครับชื่อจิมมี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
จิมมี่ครับ
จิมมี่
จิมมี่
จิมมี่จิมมี่
จิมมี่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่างใหญ่นะอาจารย์
ได้
grand grandmaster
อ่าครับผม
grandmaster ของที่นี่
ครับ
ประสบการณ์สูงสุด พี่ซันนี้เมื่อก่อนอยู่บริษัทเดียวกับผมทำงานอยู่ที่เมืองไทยพี่ซันอยู่กับสิบปี
ที่ที่ไหนครับ
ว่า อ่าจะเป็นศูนย์ซ่อม ที่ที่หนึ่งที่เซ็นทรัลครับ
ลุยกันไปเลยพร้อมครับ
ผมชื่ออาจารย์บอลเป็นผู้ช่วยสอน แล้วก็ผมมาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ ครับแต่ผมสอนได้แล้วก็มีวิชาความรู้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ที่จะถ่ายทอดให้ได้
ครับ
อันไหนที่สงสัยอย่างเงี้ยถามเลยต้องการ อะไรเกี่ยวกับเครื่องข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ครับ
วิธีการ วิธีการซ่อมทำยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะปูพื้นฐานให้ก่อนว่า ซ่อมอะไรบ้างก็เครื่องมือมีอะไรบ้าง
ครับ
ในการ ก่อนที่จะเข้าคอร์สเรียนเนี่ยต้อง ต้องคือปูพื้นฐานตั้งแต่แรกเลยเริ่มว่า นาฬิกา ใช้เครื่องมืออะไร ก็เทคนิคการจับปักคีบทุกอย่างจะทอดให้หมดจนกว่าจะ ซ่อมเป็นจนกว่า นับจากศูนย์นะแล้วก็ไป วันหนึ่งอาจจะไปซ่อมอะไรไม่โกกันชอได้
ครับครับอันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของผมละ
ครับผม
<laughs> เพราะซับซ้อนที่สุดละ
เป็นแบรนด์ที่ออกเสียงยากมาก
ครับ ไม่มีอะไรที่มันแพงมาก
วันอาทิตย์นะ สั่ง
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะคือ
ตัวพวกนี้นะ
อืม
สี่พันห้าโอ้
นั่นแหละ
ผมเยอะมากเลย
หาให้เจอ นั่นแหละ หาให้เจอ ฝึกนิ้วเรา ฝึกนิ้ว ใช้มือสองข้างประคองอย่าไปใช้บังเออ เออจับแฮนด์เหล็กอะไรอะไร แหย่เข้ารูไม่ใช่ตั้ง
มัน
ฝึก
รูมันเล็ก
ไม่เอาใส่รูใหญ่ก็ได้ ฝึกไว้อะ เออ ไม่ต้องไปกดมันให้แหย่ให้ลงรู ให้ได้